สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้คุณแม่จะพาเด็กๆ มาทบทวนการอ่านพยัญชนะไทยกันนะคะ วันนั้นเด็กๆได้อ่านกับครูหน่อยแล้วใช่ไหมคะ ในหนังสือใช่ไหม ใช่แล้วค่ะ ส่วนวันนี้ครูแม่จะมาให้เด็กๆอ่านบนชาร์ตนี้ ดูสิคะว่าเด็กๆจะอ่านพร้อมกับครูแม่ได้ไหม พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเรามาอ่านกันเลยค่ะ กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ฉอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ดอชดา ตอปะตัก ถอฐาน ทอมุนโท ทอผู้เฒ่า นอเนน ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอพึ่ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน สอสาลา สอฤาษี สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง ฮอนกฮูกแน่เก่งจังเลยค่ะเมื่อกี้เด็กอ่านพยัญชนะกอไก่ถึงฮอนกฮูกไปแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เวลาเด็กๆขึ้นอ2เนี่ย เด็กๆจะต้องไม่จำภาพแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆจะต้องจำพยัญชนะให้ได้ แล้วก็เราจะไม่ออกเสียงว่ากอไก่ เช่นตัวนี้คือเป็นรูปเป็นกอไก่ใช่ไหมคะ เราจะออกเสียงว่ากอ ขอ นอ ออกเสียงตามคุณครูเลยนะคะ ตอ เก่งมาก งอ ปอ เห็นไหมคะ เราจะออกเสียงพยัญชนะนะคะ แต่เราจะไม่อ่านว่าปอปาแบบนี้นะคะ ทีนี้คุณแม่จะลองให้เด็กเล่นเกมดูว่าคุณแม่จะมีรูปภาพให้เด็กๆ และให้เด็กๆเลือกว่า ภาพนั้นออกเสียงพยัญชนะตัวไหนนะคะ มาดูภาพแรกกันเลย ภาพอะไรคะ ภาพไก่ ใช่ไหมคะ ดูสิคะว่าภาพกาเขาออกเสียงพยัญชนะตัวไหน ตัวไหนคะ กอหรือว่าปอ เก่งมากเลยค่ะ ออกเสียงว่ากอก็คือกอกา ต่อไปต่อไป พยัญชนะต่อไปเลยภาพอะไรคะ โอ้ภาพขา ภาพขาของเรา เอ๊ะขานี้ออกเสียงพยัญชนะตัวไหนคะ งอหรือว่าขอ อะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ขอขานั่นเอง เก่งจังเลย ต่อไป รูปต่อไป อะไรคะ โอ้สีเขียวๆเขาเรียกว่านา หรือว่าทุ่งนานั่นเองนะคะ ดูสิคะว่านาออกเสียงพยัญชนะตัวไหน นอหรือว่างอคะ อะไรคะ มีคนแอบตอบว่างอใช่ไหม นาก็คือนอ ออกเสียงว่านอ นอนา เก่งมากนะคะ รูปต่อไปคือ อะไรเอ่ย อยู่บนอวัยวะเรา ตานั่นเองนะคะ ตาเขาออกเสียงพยัญชนะตัวไหน ตอหรือว่าปอคะ อะไรคะ ตอ เก่งจังเลย เก่งมาก ต่อไปรูปต่อไป โอ้รูปอะไรคะ ว่ายน้ำอยู่ คือรูปปลา ออกเสียงพยัญชนะตัวไหน งอหรือว่าปอ อะไรคะ ปอปลานั่นเอง เก่งมากเลย เด็กๆดูนะคะว่าเด็กจะออกเสียงพยัญชนะถูกไหมครูแม่จะชู ขึ้นมา ออกเสียงอะไรคะ จอ เอ๊ะ จออะไรนะ จออะไรที่บ้านเด็กๆมีจออะไรนะคะ คุณแม่ได้ยินคนตอบมาแล้ว จออะไรจอจาน จอจานอยู่ตรงไหนไปหยิบมาหน่อยค่ะ หยิบมาได้ยังคะ หยิบมาแล้ว จอจาน โอเค อีกตัวหนึ่งสิคะทดสอบ อะไรคะ ชอ ชออะไรเอ่ย ชออะไรคะ ชอชามหรือชอช้อน อยู่ตรงไหนคะไปหยิบมาให้ดูหน่อย อุ้ยเก่งมากเลย เป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหมคะ อย่าลืมลองเล่นกับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านดูนะคะ และส่งคลิปวิดีโอมาให้คุณครูดูด้วยก็ได้นะคะ อยากเห็นผลงานเด็กๆค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ